แต่เมื่อคืนฝันว่า
ฮะฝันวางได้ก็
ฝันว่าจังได
เมื่อคืนฝันว่าเขามาบอกว่าเลขออกแล้วว่าซั่น
ออกตัวไหน
ฝันว่าจังไดผู้เฒ่า
แต่ว่าเอาปากกา
เป็น
อ๋อ
อ๋อฝันว่านี่ความฝัน
ลุกขึ้นมาเขียนไว้อย่างดีเลย
โอ้ตื่นขึ้นมาเขียนไว้อย่างดีอัน
เตี้ย เดี๋ยวเอา
นี้บ่เกี่ยวกับสูตรเด้อ
มันนี่บ่เกี่ยวกับสูตรเนาะ
อันนี้เราฝัน
เพิ่นฝันว่าเลขออกแล้วว่าเตี้ยเอา
เราเขียนหน้าลงล่างนี่
นี่เอาเขียนทางใต้นี่
เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มใส่
นี่ดิ
เออ
ข้างล่างนี่
มาเขียนนี่เขียนนี่เขียนนี่เขียนตัวนี้เลย
FC เบิ่งอีกเทื่อนึง
โอ้มีคนมาห้องบอกเราว่าเลขออกแล้วนะ
สองอย่างน้อมบ่
อ๋อ
290บาทนี่
เพิ่นห้องว่าจังไดพ่อใหญ่
เลขออกแล้วติ
เขาฝันมาบอกเลขออกแล้วว่าซั่นน่ะ
บอกเป็นตัวเลยเนี่ย
บอกตัวเลย
บอกตัวไหนครับบอกตัวไหน
ฮะ
เพิ่นบอกตัวไหนห้องบอกตัวไหน
ไหนวะ
เพิ่นบอกห้องบอกในความฝันน่ะ ที่เพิ่นห้องบอกในความฝันไหม
เราบ่ค่อยได้ยินเราหูบ่ค่อยดี
เราหูบ่ค่อยดีเด้อพี่น้อง
เพิ่นห้องบอกเลยติ
เมื่อเขาบอกว่าเลขออกแล้วว่าซั่นน่ะ
เลขหยังครับ
ฮะ
เลขหยัง
นี่ดิ
ใส่เพิ่นเอาเว้าให้ฟังได้ไหมเขาห้องว่าจังได
เป็น ตัวเลขเลย
โอ้งวดว่างหัน
สวัสดีครับ คุณพ่อ
สวัสดีครับพวกเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อเหลานะครับ เอา มันยังก็มัน
มาถึงแล้ว ฮะ
ให้ถือยันเขามาไล่หนีวะเตี้ย
เขาจะอะไรนี่วะ
โอ้
โอ้
งวดว่างหัน
พ่อเหลาสูตรอินเดีย
มาตาม ในสูตรนี่มีอยู่32แต่ว่าเราบ่จับให้
เราให้จับให้42
เราไปจับให้42ไหม
เขียนออกมาเลย32แต่ให้42
เออเราว่าบ่มัก3เราอะ
โอ้
มัก4เราว่ามัก42กับ0นี่อย่างเราจับให้งวดนั้น
เดี๋ยวเบิ่งงวดนี้สิมีตัวใดเนาะ
อ่ะ งวดนี้จะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ พอเราคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับคำนวณบ่โดนหรอกเราคำนวณคราวเดียว
โปรดรอสักครู่ คำนวณให้สดๆ
ระหว่างนี้ก็ บ่อยากให้หรอก
ถึก
ย่านเขาไล่หนีว่าติ
ยังเขาไล่หนีไล่ยังเขาไล่มอง
เอา สิไล่ได้ยังไงเขาอยู่บ้านเนาะ
ก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
มักชอบก็จังค่อยเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง
อย่าไป
มาแล้วแต่พี่น้อง
แล้วแต่ผู้ใดมักสิจับตัวใดให้ อ่ะรอเบิ่งครับพี่น้อง
สูตรอินตาเดียนี่ได้สูตรเราเนี่ย ได้มาไกลจะดิ
อ่ะจับคู่แล้วพี่น้องจับคู่แล้ว
จับแล้วบ่ เดี๋ยวจะค่อยให้เราจับไปรอกันเด้อพี่น้องเด้อ
มี54 05ให้เบิ่งเราสิจับให้จักคู่76นั่นจับให้แค่3คู่
จับจากหาง
3 หาง2ตัว
อันนี้นะ
สามหาง ขอสามตัวแน่ครับ
3 ตัวมีบ่ครับ
<laughs> ขอสามตัวแน่
เอา3ตัวนึงแหน่
จับแน่สามตัวเนี่ย
จะคู่หนึ่ง จะหางหนึ่ง3ตัว เอา เราคิดก่อน 389 เราจะให้อีกกี่บ่นั่น167นาน ซ้ำนี้
นี่เหรอ
ซ้ำนี้ตัวเราวะเดี๋ยวพี่น้องจะเขียนให้เบิ่งไหมเด้อเดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้เบิ่งไหม เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งไหมเขียนให้ FC เพิ่นเบิ่งไหมเดี๋ยว
ลอกใส่กระดาษแผ่นไม้บ่
ลอกใส่แผ่นไม้เลย
โอเค แล้วเราบ่ครับ จับได้แล้วบ่
จัดแล้ว
ฮะ
แต่แค่นี้ละ
ได้แค่นี้ละ
บ่หลายตัวเลยบ่ เน้นๆปังๆแน่นอนวันนี้เนาะ
เอามีสองตัวอยู่สามหางสามตัวอยู่สองหาง
บ่ให้หลาย
เดี๋ยวสิลอกให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งไหม
เราให้เสน่ห์เล็กแล้วบ่หลายตัวไม่
ว้ายเฮ็ดหน่อยตัวนี้
สองตัว 54 05โอ้ถือคิงอยู่ตัวนั้นเนาะ76 สามตัว 3 8 9 1 6 7นี่ ลองเบิ้งวันนี้ อ่ะไปจะไหนไปเบิ้งพี่น้อง
เดี๋ยวให้เราเทียบ
อึ๊บเดี๋ยวนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งอันนี้แล้วก่อนนี่ เบิ้งตำราก่อนนี่
เดี๋ยว
นี่
จำละเอาเทียบอีกเทียบนึง
ฮะ
เออเอา
นี่ตำราเรา นี่ตำราเราอ๋อ เบิ้งตำราก่อนนี่ที่เราให้มานี่ไหม
เดี๋ยวเอาเรียง
นี่เดี๋ยวนี่ตำราเรา
เสียเอาเอง
อันที่ เพราะไงเรา จับเอาจนนี่เห็นบ่ครับ เอาตัวนี้มันบ่
อ่า
เอาตัวนี้ เอาอยู่ในช่องว่างนี่มันบ่
นั่นแหละ
ตัวที่ขีดทิ้งนั่นบ่เอา
บ่เอาตัวที่ขีดนี่บ่เอาขีดผ้านี่บ่เอามันบ่เอาเฉพาะอยู่ในนี่ตัวว่างนี่เนาะ
ก็จะมีเลข
มี1มี3มี5มี4มี6มี8มี0มี5
ห้าซ้ำ
5ซ้ำมี7แล้วก็มี9นี่ที่เราเอาตรงนี้ละมาจับตัวนี้แค่นี้นี่นี่นี่ นี่จับตัวนี้เราจับมาแค่นี้เนาะ
แม่น
54 05 79
76
โอ้76นอน 3 8 9 1 6 7
เราก็จับอยู่ในหัน
จับอยู่ในนี่ แล้วดึงยงจะได้บุ้ยเนาะ
เออถ้าพี่น้อง FC บ่มักที่เราจับให้ก็จับเอาเองในตัว
โอ้นี่เห็นแล้วเลยนี่ไง
ตัวนั้นแล้วเนาะ เออเขาจับเองก็ได้นั่น
นี่ไงเราจับเนี่ย389นี่เด้
เออ
167นี่เด้ที่เราจับนี่แม่
สังเกตเบิ่งง่ายตัวเนาะ
อ๋อ หรือพี่น้องที่จับเอาอยู่ในนี่ก็ได้วนในนี่เด้อ
เอา
วนนี่เนาะ แต่เราจับตรงเลยนี่ นี่ หรือสิมานี่ก็ได้ด้วย365
เออ
587
จังซั่นก็ได้
ได้
นี่จับร้านนี้ก็ได้ด้วยเนาะ
เออได้ แล้วว่าได้
ได้กันบ่
แต่จะสิมัก
นี่อันนี้คัดออกมาแล้วนี่เนาะ อันนี้คือคัดออกมาแล้ว
นี่คัดออกมาคือตัวนี้
คัดออกมาแล้ว
อันนี้เราคัดออกมาเอ็ดมินเขียนไหมเนาะ
ครับเอา
พ่อเราวันที่16พฤศจิกายน2567นี่อันนี้ไปบนไปล่าง
แม่น
54 05 76ส่วน3ตัวก็มี389แล้วก็167แค่นั้น เดี๋ยวสิถามตัวเน้นๆแล้วก่อนบัด มีตัวเน้นๆบ่
นะ
ตัวเน้นๆตัวมักที่สุดน่ะมีบ่อันสามหางนี่
มักตัวใด
มักตัวใด
อยู่ในนี่มักตัวใดที่สุดนี่มี54 05 76มักตัวใด
54 เนี่ย
ฮะ
เรามักหาซี
มัก54
หาซีแล้วเรา คนเบาเลยบ่คนเบาบอกเลยบ่
นะคือเขาบอกเลย
บอกว่าจังได
อ๋อ
มีผู้หญิงมาบอกว่าเลขออกแล้ว
ห้องบอกเลย
นะ
290วางที่เด้
เออ
โอ้
290เด้อพี่น้องเด้อนี่เอา
เดี๋ยวเพิ่ม
นี่
เดี๋ยวเพิ่มเลขฝัน
นี่
อย่าเสียหลายเด้อ
นี่
อาจจะไปเชียร์หลายความฝันเนาะ
อันนี้คือเป็นเลขความฝันของเราเด้อว่ามีคนมาห้องบอกว่าเลขออกแล้ว290นี่พี่น้อง นี่ เราว่าเลขออกแล้ว 290เด้อมา
นี่เสียงเมื่อ 90
แล้วอย่างเด้อ เลขความฝันเหรอ
นี่นะ
ฝัน
นี่ความฝันนั่นเนี่ย นี่พี่น้องเลขออกแล้วเลขออกแล้วเราว่าเนี่ยเลขออกแล้ว290ในความฝันได้เลยนี่
นี่
ในความฝัน
นี่ตาทางวันนี้
อันนั้น
เขียน
90
สูตรอันนั้นสูตรนั่น
เพิ่มอีกวะ อันนี้เลขสูตรเนาะเดี๋ยวมาไว้ใส่กันนี่
อันนั้นเลขสูตร นี่เอา
นะนี่
อันนี้ความฝันเด้อเนี่ย290นี่เลขความฝัน นี่คนมาห้องบอกเลขออกแล้ว290แล้วว่า จัดไป
จัดไปพี่น้องมักชอบตัวใดก็ค่อยเอา
โอเค ครับผม
บ่มักบ่ชอบกะ
เรียวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่แม่นมันน่ะดิ
นะ ความฝันกับเลขสูตร
ใส่กันเลยเนาะ
มักเลย
มักตัวใด
มักตัวใดก็เอาแต่ว่า
มักใดก็เอาเนาะ
เรียกเอา
ครับ
เรามักหาซีได้บ้างหันเราว่า
มักหาซี
เลขสูตรเราเนี่ยวงกลมให้เนี่ย วงกลมให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวสิว่าตัวไหนตัวนี้เป็นสิว่าอีก เลขฝันเราดิ
นั่นแหละ
นี่ ให้เบิ่งครบเลยพี่น้อง
โอเค
เลขฝัน290เลขสูตรก็ตามที่ให้เบิ่งเนาะ 540576 3ตัวก็มี389167เอาให้เบิ่งหลายแล้วล่ะพี่น้อง
ครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณครับพ่อเราครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครัับ
ับสวัสดีคร บ